แจ้งข่าวปลอมเกี่ยวกับการสอบใบขับขี่ผ่านทางเว็บไซต์ thaidriveexam.com ครับ ตามข้อมูลบนช่องทางออนไลน์นะครับที่มีการแชร์และมีการส่งต่อกันเป็นจำนวนมากครับ เกี่ยวกับเรื่องของที่ทางกรมขนส่งทางบกครับได้เปิดให้ทำข้อสอบใบขับขี่ที่เว็บไซต์ thaidriveexam.com ครับซึ่งทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมครับเขาก็ได้ไปดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงให้แล้วนะครับ ก็พบว่าข้อมูลดังกล่าวเนี่ยเป็นข้อมูลเท็จครับ และได้ชี้แจงว่าเว็บไซต์ดังกล่าวนี้นะครับไม่ใช่เว็บไซต์ของกรมการขนส่งทางบกแต่อย่างใดเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยจึงขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าวนะครับ แล้วก็ขอความร่วมมือครับให้งดแชร์ หรือว่าส่งต่อข้อมูลที่เป็นเท็จในช่องทางสื่อโซเชียลต่างๆครับ และเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้รับข้อมูลข่าวสารของกรมการขนส่งทางบกครับ ก็สามารถติดตามข้อมูลผ่านทางเว็บไซต์ www.dlt.go.th หรือว่าจะโทรสอบถามที่เบอร์ 02 271 8888 ก็ได้เช่นกันครับ